โจโคแนะนำแมนยูปลดอโมริมตั้งเซาเกตควันหลงเกมพรีเมียร์ลีกครับที่แมนยูบุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ด1-3นะครับโจโคเนี่ยซึ่งปัจจุบันเป็นนักวิจารณ์ฟุตบอลเนี่ยออกมาบอกว่าแมนยูควรจะปลดอโมริมได้แล้วครับเพราะว่าผลงานมันพิสูจน์แล้วว่าอโมริมไม่สามารถพาแมนยูพัฒนาไปมากกว่านี้ได้ครับโดยโจโคเนี่ยให้สัมภาษณ์กับ TNT Sport นะครับบอกว่าถึงเวลาแล้วที่แมนยูจะต้องพิจารณาการเปลี่ยนกุนซือผมคิดว่าหมดเวลาของรูเบนอโมริมแล้วเขาน่าจะไม่เหมาะกับเวทีพรีเมียร์ลีกดังนั้นเนี่ยมันควรจะเปลี่ยนทิศทางควรจะเปลี่ยนคนและเปลี่ยนแนวทางผมมองเห็นว่าคนที่เหมาะสมเนี่ยก็คือแกเรต เซาเกตซึ่งณตอนนี้เนี่ยเซาเกตเป็นคนที่เหมาะสมทั้งในการสร้างงานสร้างวัฒนธรรมองค์กรแล้วก็สร้างทีมเวิร์คขึ้นมาผมมองว่าเขาเนี่ยน่าจะเหมาะกับผู้เล่นที่แมนยูมีอยู่ณตอนนี้ดังนั้นการตั้งแกเรต เซาเกตมาเป็นสิ่งที่แมนยูควรจะทำดังนั้นถ้าจะทำอะไรก็ให้รีบพิจารณาให้เร็วที่สุดนะครับอันนี้เป็นคำพูดของโจโคครับซึ่งหลายคนก็มองว่าเซาเกตถามว่าเหมาะไหมถ้าดูจากตัวเลือกตรงนี้ที่ว่างงานอยู่ก็อาจจะพูดได้ว่ามีโอกาสเป็นไปได้ครับเพราะว่าเซาเกตเนี่ยเหมาะกับการที่ทำทีมแบบเน้นผลแล้วก็รัดกุมครับซึ่งแมนยูเนี่ยอาจจะต้องการบอลแบบนี้ไปก่อนก่อนจะไปเล่นเกมบุกแบบที่เคยทำได้นะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นเนี่ยแมนยูอาจจะเหมาะในระบบ 4-2-3-1 ที่เซาเกตเชี่ยวชาญก็เป็นไปได้ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าบอร์ดบริหารของแมนยูเนี่ยจะยังใจเย็นจะยังให้โอกาสอโมริมต่อหรือไม่เพราะว่าอีก2เกมหน้าก็ถือว่าสำคัญครับเกมเจอซันเดอร์แลนด์แล้วก็เดี๋ยวพักฟีฟ่าเดย์แล้วกลับมาเจอแดงเดือดกับลิเวอร์พูลต่อเนี่ยก็ต้องดูว่าอโมริมจะ comeback กลับมาได้หรือจะเป๋จนโดนปลดเลยนะแฟนผีว่าอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับอโมริมหมดเวลาหรือยังเนี่ยลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ถ้าชอบคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ